เลยอะไรเรื่อยเลยเลย
พี่น้องรู้กันไหมครับ อ่าครับไหนเข้าใจเดี๋ยวเรานะ
เอาเอาก็เดี๋ยวเราผมไม่รู้นี่ก็ได้หรอก
ไม่เป็นไรเพราะผมเล็กกับช่องคน อ่า
อย่างเรื่องก็
ครับ ครับ
นี่ที่จะมาท่านี่ก็ฝึกตัวโตโตว่า
อ่าฝึกนรตคือมีตั้งแต่มสี่ใช่ไหมมัธยมปลาย
ผมก็เดี๋ยว ผม
นี่เรียนนรตใช่ไหมเดี๋ยวอย่างเร่งการเลย อ่าแสดงว่าการฝึกระเบียบแถวฝึกกับเพลงเล็กปานออกไม่เร็วแบบอ่านแบบแข็งแรง
ฟังมาเลยนักคนที่สักคนฝึกตัวโต
อะไรนะ
นักคนที่สักคนฝึกตัวโตคนนี้เลยลูกเลือดเราฝึกเป็น
นักคนตี
เออ
เล่นเรียนนรตกัน
ตอนนี้ก้าวไปจูใส่ก้าวไปจูใส่คนนั้นเลยฝึกตัวโตคนเดียว
อ่ะไปลากไป
ไปล้างมาเลยเรียกคนไหน
ไอ้ ไอ้ผมไปลาก
เออ
เฮ้ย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 
ฝึกเราโตเองเลยครับ
อ่ะไอ้บ้ามานี่มาคุณบอกไม่ต้องหลักโอ้มานี่
เรียนเจ้าไปตรงนี้ใกล้
ไปหน้าเวที ไปเลยไปเลย ตักคน
เดี๋ยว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 เฮ้เฮ้
ตักคน ไปเลยพวก
เจ้าตอนนี้ตัดเหลือแค่เดียวนะ
ไป
วันคืนนี้เนี่ย แม่มันทุกเอว
ตัวตัดเล็กกบ กบพึ่งหลวดน้ำไปในป่า
โอ้ดูวันคืนนี้เอว
ไก่คนหนึ่งไก่คนหนึ่งโตโต้อ่ะมือกีตาร์มานี่มามือกีตาร์ไปล้างมือกีตาร์มา
เอาแล้ว ไอ้ก็แม่ตัวเอาเยอะ
ก็ต้องเล่นลูกหลานให้กับตัวตัวเอาแต่ได้พูดไม่ได้เลยนี่
โอ้ อันนั้น พวกนี้ก็เป็นนะตัวแต่ก็เป็นครับ
อยากเกิดกูละอ่ะไปกัน
นี่กับเราเจ้าโต ก็เจ้าเจอเออด้วยกับเราครับเจ้านั่นแหละที่ถูก เอ้เจอเออด้วยเราเจ้าเรารถไปละ
มันหลูบัวล้วนเลย
นึกกับตูนกับเจ้า เหลือแต่นึกกับตูน
นี่ ต้องคนนี้เรียนนรตก็เรียนแล้วใช่ไหมเรียนนรตไหมเรียน
เรียกเนี่ย
เอาดู
ของถูกพิจารณา
การฝึกระเบียบแถวต้องจับกันนั่น
ว่าฝึกเราก็คนก่อน
อ่า ปีใหญ่ตัวเราก็เป็นกลุ่มฝึกไอ้ต้องคนนี้โอเคไหม
ผมเป็นผู้ผู้ฝึกบอกผมต้องเรียนอยู่นะแต่ถึงบอกเป็นไหม
อ่า อ่า ผมที่แรกอภัยกับพวก เอาในเล็กอีเจือ ลองเลยนี่หว่าเคยปั้นจริงไหมเราโตลองฝึกอะไรที่ต้องเราบ่อยปีกลงนะตีตรงนี้ไอ้น้อง
อะไรนะ
ครับ
โอเคสมัยห้านี่ก็ว่าคนระเบียบคนลุย คนระเบียบ
กับคือปิ๊บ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 
อะไรนะมันได้ของนะ
อ่า
ตั้งในเรื่องมันได้ยิบลึกเลย
ตั้งตึงหยุดพับเลยตั้งต้นยืนพับเอาลองเลยที่
ยิบเลย แล้วก็
เอ๊ะ มันยังชีวิตไว้ต้องกด
ทั้งหมดเลยฮะ ตัวนี้ไม่รู้
แต่งั้นเอาแต่แต่งั้น
เว้นที่ชื่อว่าชื่อของ
ปีโซ่บอยปีโก้ปีโก้ปุ๊บไปตะโกนกันนะกันนะอ่าเอาแต่งั้นอืมซึ่ง
ว้า ไอ้นี่แหละเหมือน เพื่อนนี่เนี่ย
อยู่มันไปยิ้มเลยนะดูนะ ไอ้ที่ว่าก็ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยติ๊กตัวไปยิ้มไปตีว่าได้นะจ๊ะตีว่าเล่น
ไอ้เนี่ยเอ้ย ก็ก่อนเขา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 ไม่บอกถ้าเดี๋ยวแอนให้เขาไม่แอน
ก็ไม่เต้น
ไม่แอนเลยเดี๋ยวเขาบอกเขาไม่แอนเขาไม่แอนเลยถ้าเดี๋ยวจะแต่ไม่คนที่ตีเขาเขาไม่แอนหรอก
อ่า ตั้งจาก
เออก็ตีกัน เดี๋ยวเขาจะเขาไม่แอนเลยพี่น้องเออถ้าก่อนแล้วเดี๋ยวตีเองเดี๋ยวตีก็อยู่ไหนไม่รู้ไม่แอน แม่
แกจะเต้นอยู่นะ เอ้ปีบอกคำเดียวว่าเล่ไม่ลงเลยเนาะ
แม่เลยแม่
แล้วตัวเราตัวเติมเต้นอยู่เอาแต่ว่าตั้งตาขึ้นมาไว้ดิ ไม่โหลดตุ๊ดเนี่ย
ไม่แอนเลย
ยืนเต้นมันคนไม่มีชีวิตมีเรี่ยวแรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่
อ่ะดูดูดูปีโลกดูเต้นแล้วดู
ไอ้ ไอ้นั่นก็ยังไง
ยืนได้ ใจเย็นลงใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
มันก็กินกับเก้งกันไหม ครับพี่น้องครับอันนี้ก็ก็เป็นนักศึกษาโรงเรียนศึกษาก็
ครับผม ไม่ใช่นะนักเรียนนักเรียนนักเรียนนักศึกษา
ฮะ นักเรียนอะไร
เออนักเรียนนักศึกษาเป็นโรงเรียนเทศบาลนะครับนะ
กับตอนนี้สักวง สักวงนี้ดีว่าเพื่อน
กับคนดูดีว่าเกิน
มีมีผู้หญิงคนเดียว
ไม่ผู้หญิงคนเดียวไม่คน
ครับดูครับนี่ครับได้จากมือนี่ครับผู้หญิงครับ
อ่า จะยกมือกับยกมืออ่าเป็น
ถ้าใช่กับมือนี่กับครับนี่ก็
เอาก็เส้นมือนะครับเป็นมือต้องโบสนะครับ
อ่า มือตำรวจ
เออไปประกวดจิตจ่าตะวันกันใช่ไหมคนนี้
ไปประกวดติดตามวันกันครับ
อ่าแข่งมากับของเขา
แต่เป็นอะไรที่อะไรที่แบบอัน
คนไหน อ่าคนนี้จะรับ
ว่านั่นก็เสือนะพอพอตำรวจเลย